เดี๋ยวพาไปถ่าย โซนนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูที่ดิน2ไร่สวยๆ พร้อมต้นสักอายุ 28 ปีค่ะ วันนี้พามาทัวร์ที่ฉะเชิงเทราตำบลหนองแหน
อายุ
อำเภอพนมสารคามนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีถนนผ่านทั้ง4มุม หาได้ที่ไหนหาได้ที่นี่ค่ะ
พี่โอลงไปยืนข้างๆมัน
วันนี้เจ้าของที่ดินเขาพาทัวร์เองเลยนะคะ พื้นที่นี้อยู่ใจกลางหมู่บ้านค่ะ และอยู่ในนิคมเกตเวย์ดีที่ไหน ตรงนี้ผ่านตลาดผ่านบิ๊กซีผ่านอะไรมานะคะ มาเจอที่ดินตรงนี้เลย คุณป้านะคะ กับคุณลุงเนี่ยเขาปลูกต้นสักไว้ตอนที่เขาอายุ 30 ปี ตอนนี้ต้นสัก มีอายุอยู่ที่ 28 ปี
อ๋อ
1 ไร่
ก็กวาดยาวไป
มีราคาต้นสักอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าล้านอะและตรงนี้2ไร่กว่าๆเนี่ย ก็เท่ากับว่า ได้2ล้านกว่าในค่าต้นสักตรงนี้ที่ปลูกเต็มพื้นที่และต้นสวยต้นตรงอะนะคะ ราคาลูกบาศก์เมตรละ 7-8 พัน ก็ตรงนี้100กว่าต้นเอาไปเลยนะคะ ขายพร้อม ต้นไม้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจ
เป็นร้อยไม่ใช่หกสิบ
คำนวณให้คร่าวๆนะ ไร่ละ2.5 ล้าน เนี่ย สมมติซื้อมา5ล้านกว่าๆไปต่อรองกับเขาแล้วได้5ล้านอะสมมติ
ใช่ค่ะ
แล้วเราขายต้นสักได้2ล้านกว่าอ่ะก็เท่ากับว่าเราซื้อที่ดินมา3 ล้าน
อืม
ถูกไหมคะ ทีนี้เมื่อเอาขายต้นสักแล้วเนี่ย เราก็ ปรับที่ขายที่ดินต่อกำไรเน็ตๆอันนี้บอกกันแบบว่า
อืม
ทริคเล็กๆน้อยๆในการซื้อที่ดินนะคะ ที่ดินแห่งนี้ควรซื้ออย่างมากค่ะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเงินสดกู้มาซื้อ หรือว่าผ่อนยังไง ลองทำดูนะคะ วิธีนี้รวยทางลัดได้เลยค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ และไม่มีวันขาดทุน เพราะว่าโอดูคำนวณแล้วเนี่ยนะคะ ต้นสักสวยมากต้นตรงขนาดนี้ ราคาสูง ติดต่อ Sawwanee Property มาได้เลยค่ะคุณทุกคน